สวัสดีครับ พบกับ P'PLAY Screaming Guys <laughs> เราอยู่กับเกม Bioshock Bioshock <coughs> นะครับ Bioshock ภาคสองนะครับ ก็หลังจากที่เราได้เล่น Ju-On part หนึ่งไปแล้ว ก็มาเล่น Bioshock สอง กับหลอนๆในใต้ทะเลลึกกันดีกว่า นะฮะ ก็ channel ที่อัปโหลดลงนี้ก็เป็น channel TGMTPLAYS นะครับ เป็น channel ใหม่ ซึ่งทำให้อ่าคือคือจะแยกจาก channel เก่านะฮะ channel เก่า channel main หลักคือ teamgarrymoviethai ซึ่งจะอัปโหลดแต่หนังอย่างเดียวนะฮะ แต่ในส่วนของ TGMTPLAYS เนี่ย เราจะอัปโหลดเป็นตัวเล่นเกมโดยเฉพาะ จะมีสมาชิกในทีม Gary Movie Thai เนี่ย จะมาอัปโหลดให้ดูกันนะฮะ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ P'PLAYS นั่นเองนะฮะ ก็ของคนอื่นก็ไม่รู้จะตั้งอะไรนะฮะ เราก็มา new game เลยดีกว่า uh, select your player other shooters อ่า medium นะครับ โอเค เฮ้ยเบาเสียงหรือยังเนี่ย ผมเบาเสียงก่อน โอเคมาละ ปีหนึ่งเก้าห้าแปด ในใต้ทะเลอัลเทนเอา Atlantic Ocean เออ <coughs> และนี่ก็คือรังหนูนั่นเอง รังหนูอันน้อยๆซึ่งจะมีอะไรโผล่มาก็ไม่รู้ ทุบแล้ว ทุบอีก เขาเฮ้ยโผล่แล้ว โอ้โห
นี่มองสิ นี่คือพ่อนะ
อืมอุ้มละ
มาไปเล่นกันเถอะ พ่อ ไปเล่นกับหนูหน่อยนะ
เราคือพ่อคือบิ๊กแดดดี้นั่นเอง โอ้สวัสดี เฮ้ยผมตัวใหญ่จังเลยเฮ้ยลูกรัก เอาวิ่งไปไหนแล้วล่ะ มามาหาพ่อก่อนลูก เอ้านั่นใครอ่ะ เอ้านี่แม่หนูเหรอ เอาไปดูดเลือดแม่หนูทำไมอ่ะ เอ้าเอากินอย่างอร่อยอีกอย่างกับเฮลบูบอย
อืมอะไร เฮลบอยบอยรสใหม่ ฮะ นางฟ้าทางนี้พ่อตามมาเร็ว
เฮ้า นี่คือสมัยตอนที่ยังมีคนอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้หายไปหมดแล้ว หรือยังมีอยู่ หรือยังอยู่
พ่อ
มานี่เลย เอ้ยโอ้โหมันโหดจังเลย อยากหาเรื่องแล้วฮะโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ โอ้โหมีพลังด้วย เฮ้ย ได้เลยฉันเห็นว่าแกตัวใหญ่อ๋อ เลยนะ นี่ป้องกันได้ ออกจากนี่แล้ว ทิมทะลวงนี่แหละโอ้ยหลบได้เหรอ เฮ้ยระเบิด มึนเลย
There we are. He's perfectly safe now.
ปลอดภัยแล้ว ล่ะ ไม่ต้องห่วง
This is not your daughter.
อยู่กับป้านี่แหละ
เอาเหรอ
Do you understand?
เข้าใจไหม
Her name is Eleanor, and she is mine.
เป็นเธอเป็นของฉัน
Now, kneel, please.
คุกเข่าเถิด
Remove your helmet.
ถอด ไอ้นี่ออกถอดเอาหมวกออกเออ
Now, take
และ
the pistol.
เอาปืนไปเอาปืนไป
Place it against your head.
แล้วจ่อที่หัวของคุณ โอ้โห คัดซีนก็ปาไปนานแล้วเนี่ย
อย่าทำนะพ่อ
ยิงซะ
Fire.
พ่อ เรียบร้อยแล้วพ่อตาย
Bioshock สอง ตามล่าอีแว่น อีแว่นอีป้าแว่น <laughs> เอาล่ะเราไงต่อเนี่ย สิบปีต่อมา สิบปีต่อมาแล้ว เราไงต่อเอาเฮ้ย เอาฟื้นละฟื้นละ
Hello, can you hear me? You're, you're
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม อ้าวแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วเราใส่หมวกตอนไหนเนี่ย โอ้โหโอ้โห อ่ะ ฟื้นขึ้นละ เอาละ เรากลับมาแล้ว เดิน โอเค เอ้ยโอ้โหกดโอเค โอเคกดทิมโอเค เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย โอ้โหคนนี้คนตายใช่ไหมเนี่ย ปะการังเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยน้ำน้ำโอ้โห อ่าคลิกซ้ายค้าง โอเค โอเค กด C โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อย่านะอย่านะ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้อ ข้าไม่กลัวหรอกข้าอยู่ที่นี่มานานกว่าเจ้าแล้ว ปรากฏเอาแฮะ
I need this. Do you hear me?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเป็นไรน่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ว้าว เอาเอาเลยโอ้โห อะไรที่นี่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย enter code อ่าหนึ่งห้าสี่ละ ห้า สี่ศูนย์ โอ้โหเฮ้ยอ้าวป้า ป้าเป็นไร อ้าวเฮ้ยจิบโอ้โหโทษทีครับ เกมนี้ก็ต้องไอ้นี่หน่อยนะฮะเพราะว่า อ่าเลือดเยอะหน่อยนะฮะวันนี้ห้องอบซาวน่านี่นะ ไปทางนี้ I love you I love you คุณได้ไฮโป อะไรเนี่ยโอ้เล่นไม่เป็นอะ ตัง เฮ้ยอะไรเมื่อกี้วิบวิบ เอาเลย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 พ่อพ่อพ่อไหนใครพ่อเอากูเดี๋ยวนี้วะเฮ้ย กดก่อน F take อ๋อมันคือยาไอ้ผู้ชายคนนั้นในที่เราเห็นตอนแรกเขาฉีดแล้วมีพลังสายฟ้า เฮ้ยโอ้โหเรามีแล้วพลังสายฟ้า เออโอ้โหทำไมต้องคลานด้วย เฮ้ย เออเออเออโอ้ข้าคือเทพเจ้าแห่งสายฟ้าต่อนั่นเองเออเออเออ เฮ้ยใครฮะลูกเรานี่นะ
พ่อคะ พ่อหลับไปนานมากเลยรู้เปล่า อีเลน่าคิดถึงพ่อมากๆเลยล่ะนะพ่อจ๋า
ทำไมลูกนะว้าวลูกว้าวมาว้าว ผ่านหน้าไปเลยเฮ้ยเอาลูกฉันขึ้นมา วิ่งไงเนี่ย นี่แหละ ลูกฉันอยู่ไหนลูกฉัน อะไรอะ เป็นไร ฉันเหงาเหลือเกินฉันไม่มีเมียแล้วฉันตายไปแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อ่า เฮ้ยอะใครเนี่ย นี่ไง เอ้ย โอ้ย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 มาจากไหนเอ้ยทำไมไม่ตาย เฮ้ย ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ นี่นะ โอเคได้พลังไฟสายฟ้า โหเฮ้ยน่ากลัวเว้ย อะไรเนี่ยที่นี่ที่ไหน เอาลงไปซะละ อ่า Lamb is watching
At last, a signal.
เออที่นี่คือมันเมืองตายแล้ว
You who are bringing this dead city to life, listen. My name, it is Tannenbaum.
ฉันคือฉัน ชื่อว่า
I know who you are, and I am in much need of your help.
เราจะไปละ
Please, find me in the Atlantic Express train station.
Please หาฉัน Train Station ไปหา อะไรวะ New Go ออกไฟล์นะ M to check your map อ๋อเท่านั้นโอ้โห ไปอยู่ตรงนี้เลยเหรอ มันไม่ไกลไปหน่อยเหรอ ห้องน้ำ Hello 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 ชิชโพโห เปิด เปิดออกดูว่า เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
My lantern's lit. I'll find you.
อะไร อะไรอยู่อยู่อะไรออกมา ออกมา ชาร์จรอเลยอ่าฉันเห็นแกแล้ว
Nothing. Just some.
ไปไหนหรอฮะนี่ โอ้โห แก่แล้วไปเจียมอีก หวังจะลักหลับผมเหรอ ไม่มีทางหรอก โอ้สวยดีนะเนี่ยเอาเก็บก่อน เอ้าอืม
I haven't had a taste of Adam in weeks.
เปิดประตูโอ้ โหเต็มเลย กำลังว่ายน้ำกันอยู่เหรอครับ
This is Doctor Sophia Lamb
นี่คือด็อกเตอร์ซาเฟี
with a message for the people.
ยล่า ทำไมซับไตเติลไม่บอกมาล่ะ
Remember, you are not alone.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
Think of me not as leader,
Lamb is watching ไอ้ตัวนี้ตัวโกงนะ
but as mother to the Rapture family.
Mother to a rupture I love you Pick up โอ้โหปืนอะไรเนี่ย นี่เนี่ยโอ้ยเฮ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 ้ยอ่ะเฮ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้ยมันละมันละอุ้ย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 โอเคโอเค ของเรามีวันหนักไหมเนี่ย First aid Control to heal you อ้าวเฮ้ยไปเปิดใช้อะไรเนี่ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร เฮ้ยมีเยี่ยวโอเค โอ้โห โอ้โห เจ้ามาผิดที่แล้ว นี่ถิ่นของข้าแล้วเว้ย โอเค นี่เนี่ยด็อกเตอร์แรมแรมเพจเดแรมเพจเอ้าเฮ้ยลูก ลูกเรานี่หว่ากำลังดูดเฮลบูบอย สีแดงด้วยโอ้
อ้าว อ้าวว่าไงคะพ่อ สวัสดีค่ะ อ้าว
หายแล้วตัวอะไรเนี่ย อะไรฮะอะไร อะไรอีกอะไรอีกมาอีกแล้วอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยมาเตอร์เหรอมาเตอร์ you can call โอ้ย มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเลยพ่อกลัวแล้วลูกแม่เอ้ย เอาเฮ้ยเอาจะสู้เหรอ จะสู้เหรอ You are Eve Fire High I Hypo เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรล่ะ ว้า โอ้กระสุน มันยากเลย โอ้ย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 อ้าว เฮ้ย pick up หมดแล้ว เฮ้ยอยู่ไหน อียา เฮ้ยโอ้โหโอ้ยเอากระสุนหมด เฮ้ยปะโถยวิ่งไงเนี่ย โอเค hypo อ้าวเฮ้ย อยู่ไหน มานี่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ กระสุน เฮ้ย I hate you ฉันเกลียดแกเหมือนที่แกแม่แก เกลียด
This is Doctor Sophia Lamb with a message for the
นี่คือด็อกเตอร์ซาเฟียล่า
Remember,
ซาเฟียล่า
Big Sister is always watching.
ได้โปรดมาหาฉันด้วย
To steal Adam is to steal from the Rapture family.
ระวังด้วย
Your family.
กระสุนหมดอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเงาเห็นเงาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นนะ เฮ้ยกลัวเพลงมันอะ ฉันเกลียดเพลงมันไม่หมาย นี่คือด็อกเตอร์สเฟียร่า โอ้โห โอ้เฮ้ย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 น้ำน้ำโอ้น้ำน้ำ โอ้โห เรียบร้อย บินเลยฉันจะบินบินไปเลยเนี่ย รออยู่ โอ้ โอ้เฮ้ยใครอะ ไปที่ไหนเนี่ยเออลืมไปนี่นี่หว่า
In that suit, even the ocean cannot harm you. This is good.
เอาเอา เนี่ย
But Rapture is the death of many great men.
ตามมา ตามมาค่ะ
Alone, you will not last long.
เอ้า
You can still reach the train station. Find me there.
คุณยังไปได้อยู่นะคะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามี Big Daddy คนอื่นนั่นด้วยว่ะ เอาเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย ฟูเอลฟูเอลฟู ตายแล้ว ต้องรีบวิ่งซะแล้ว แล้ว Big Daddy คนอื่นโอ้ดีชาร์ก ฮัลโหล โหได้จริงก็ออกมาสู้เราตัวตัวสิน้อง ว้าว มาสู้ใต้น้ำเลย อุ้ยเครื่องบิน อุ้ย อุ้ยกระสุน เก็บหมดเลย I love you ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยไฮดราหรือไงเนี่ย ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไข้นะฮะ อย่าลืมรักษาดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โอ้โห นี่เหรอเมืองพระเจ้าช่วยช่วย ลงละตู แมว แมว ไม่อยากโอ้ย ต้องไปอ่านเรื่องย่อซะละเฮ้ยอะไรนะบินมานะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไปเลยบินไปเลยไป โอ้โหได้เปรียบ โอเค โอเค เอ้ย โอ้ ได้ชิเมนเลย โอเค เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ part แรก แล้วเจอกัน part ต่อไปครับ